อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ หน่วยนี้เป็นหน่วยสุดท้ายแล้วนะคะ คืออาเซียน 2 นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนอ่านดุอากันก่อนนะคะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลีซัดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดนีอิลมันนาฟิอันวะรุซุกนีฟะฮมันอามีน ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนเราไปเอ็กซ์ไซส์กันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เช้าตื่นมาเจอหน้ากันทักทายไหว้กันยกมือสวัสดี
สวัสดี
สิงคโปร์เขาว่างี้ฮาส่วนพี่น้องลาวยังว่าสบายดี
你好สบายดี
พม่าว่ามิงกะลาบา กูมุสตามาจากฟิลิปปินส์
พม่าว่ามิงกะลาบา กูมุสตามาจากฟิลิปปินส์
มาเลและบรูไนใช้เหมือนกัน Selamat datang
Selamat datang
เวียดนามพูดว่า Xin chào กัมพูชาเขาว่า ជំរាបសួរ อินโดก็มีนะตัว Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า
Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า
เช้าตื่นมาเจอหน้ากัน ทักทายไหว้กันยกมือสวัสดี
สวัสดี
สิงคโปร์เขาว่า ni hao ส่วนพี่น้องเรายังว่าสบายดี
你好สบายดี
พม่าว่า မင်္ဂလာပါ Kumusta มาจากฟิลิปปินส์
พม่าว่ามิงกะลาบา กูมุสตามาจากฟิลิปปินส์
มาเลและบรูไนใช้เหมือนกัน Selamat datang
Selamat datang
เวียดนามพูดว่า Xin chào กัมพูชาเขาว่า ជំរាបសួរ อินโดก็มีนะตัว Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า
Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า
ค่ะ หลังจากที่เราออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์กันแล้วใช่ไหมคะ เรามาสู่บทเรียนของเรานะคะ กับหน่วยอาเซียน 2 นะคะ 10 ประเทศอาเซียนของเรานะคะ ประกอบด้วยประเทศไทยของเรานะคะ ที่เราอาศัยอยู่ใช่ไหมคะเด็กๆ และประเทศไทยของเรามีลักษณะธงชาติก็คือมีอยู่ 5 แฉกนะคะ คือข้างบนจะเป็นสีแดง ไล่ลงมาเป็นสีขาว แล้วก็สีน้ำเงินเป็นแผ่นใหญ่ตรงกลางนะคะ แล้วก็สีขาวสีแดงนะคะ แล้วก็สัตว์ประจำประเทศของประเทศไทยนะคะ สัตว์ประจำประเทศนะคะ ก็คือช้างตัวใหญ่นี้เองค่ะ เป็นช้างที่เด็กๆรู้จักกันเลยใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วก็ประเทศที่2นะคะ เป็นประเทศพม่าของเรานะคะ คือหรือว่าที่เรียกว่าประเทศเมียงมานะคะ ลักษณะของธงชาติของประเทศเมียงมาของเรานะคะ จะมีอยู่ 3 แฉกนะคะ ไล่จากสีเหลือง แล้วก็สีเขียว แล้วก็สีแดงข้างล่างนะคะ แล้วจะมี รูปดาวที่เป็นสีขาวที่อยู่ตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็มีสัตว์ประจำประเทศของประเทศเมียนมาของเรานะคะ คือเสือโคร่งอินโดจีนของเรานะคะ เด็กๆตามรูปเลยนะคะ แล้วก็อันที่ 3 ประเทศที่ 3 นะคะ คือประเทศเวียดนามของเรานะคะธงชาติลักษณะธงชาติของประเทศเวียดนามของเรานะคะ จะมีพื้นเป็นสีแดงนะคะแล้วก็จะมีดวงดาวที่เป็นสีเหลืองนะคะ เป็นดาว5แฉกสีเหลืองที่อยู่ตรงกลางกันเลยนะคะ แล้วก็สัตว์ประจำประเทศของประเทศเวียดนามของเรานะคะ ก็คือควายน้ำของเรานี่เองนะคะ เด็กๆตามที่รูปที่เจ๊กูได้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ประเทศที่ 4 ของเราคือประเทศบรูไนดารุสลามของเรานะคะ ลักษณะธงชาติของประเทศบรูไนนะคะ จะมีสีอยู่ประมาณ5 สีกันเลยนะคะ เด็กๆ สีของเราคือจะมีสีเหลือง สีขาว สีดำ แล้วก็สีเหลืองจะเป็นแบบเส้นโยงกันเลยนะคะ เป็นเส้นแฉกเฉียงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีตาประจำประเทศที่เป็นสีแดงที่อยู่ตรงกลางนะคะ สัตว์ประจำประเทศของบรูไนดารุสลามของเรานะคะ คือเสือโคร่งของเรานี่เองนะคะ เด็กสามารถดูจากภาพข้างบนได้เลยนะคะ แล้วก็ประเทศที่ 5 ของเรานะคะ ก็คือประเทศมาเลเซียนะคะ ลักษณะธงชาติของมาเลเซียนะคะ จะมีสีแดงสลับขาวนะคะ แล้วก็จะมีมุมขวาจะเป็นรูปเสี้ยวของดวงจันทร์กับรูปดาวนะคะ แล้วก็สัตว์ประจำประเทศของประเทศมาเลเซียนะคะ คือเสือโคร่งมาลายูนี่เองนะคะ
นะคะเรามาต่อกันที่ประเทศที่ 6 นะคะ ประเทศที่ 6 เนี่ยก็จะเป็นประเทศสิงคโปร์นะคะเด็กๆดูตามเจ๊กูนะคะธงชาติประเทศสิงคโปร์เนี่ยก็จะมี2สีลูกก็จะมีสีแดงกับสีขาวใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเป็นดวงจันทร์เสี้ยวพระจันทร์เสี้ยวนะคะ แล้วก็จะมีดาวอยู่ 5 ดาวนะคะ นี่คือธงประจำชาติของประเทศสิงคโปร์นะคะ ส่วนสัตว์ประจำชาติของประเทศสิงคโปร์นะคะ ก็จะเป็นสิงโตนะคะ จะเป็นสิงโตเลยต่อไปประเทศที่ 7 นะคะ ประเทศที่ 7 ก็จะเป็นประเทศลาวนะคะ เป็นเพื่อนบ้านของเราเลยประเทศลาวนะคะ ประเทศลาวเนี่ยธงชาติของเขาก็จะมีด้วยกัน 3 สีนะคะ ลูกก็จะมีธงเป็นสีแดงตรงกลางก็จะเป็นสีน้ำเงิน ข้างล่างก็จะเป็นสีแดงนะคะ ส่วนตรงกลางนะคะก็จะเป็นสีขาวกลมๆอยู่ตรงกลางนะคะ สัตว์ประจำชาติของประเทศลาวก็คือช้างเหมือนกันค่ะ เป็นสัตว์ประจำชาติที่เหมือนกับของประเทศไทยเรานะคะ ก็จะเป็นช้างนะคะต่อไปประเทศที่ 8 นะคะ ประเทศที่ 8 เนี่ยก็จะเป็นประเทศอินโดนีเซียประเทศอินโดนีเซียเนี่ยธงชาติของเขานะคะ จะง่ายมากๆเลยก็คือจะมี2สีนะคะ ก็จะเป็นสีแดงและก็สีขาวนะคะ แค่นี้เลยนะคะ ส่วนสัตว์ประจำชาติประเทศ แล้วก็จะเป็นมังกรโคโมโดนะคะ มังกรโคโมโดนะคะ นี่เลยดังภาพนี้เลยลูกอ่ะ ต่อไปประเทศที่ 9 นะคะ ก็จะเป็นประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยธงชาติของเขาก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีสีน้ำเงินข้างบนนะคะ สีแดงข้างล่าง แล้วก็สามเหลี่ยมตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ ส่วนตราสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองข้างในนะคะสัตว์ประจำชาติของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ก็จะเป็นควายคาราบาวนะคะ แบบนี้เลยลูก ควายคาราบาวนะคะ ต่อไปจะเป็นประเทศที่ 10 นะคะ ประเทศสุดท้ายของอาเซียนนะคะ นี่ก็คือธงประจำชาติของประเทศกัมพูชานะคะ ก็จะมี เป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะคะ ส่วนตรงกลางนะคะก็จะเป็นปราสาทเขาพระวิหารนะคะ ก็จะอยู่ตรงกลางของธงประเทศกัมพูชานะคะอ่ะส่วนสัตว์ประจำประเทศกัมพูชานะคะ ก็จะเป็นนี่แหละค่ะกูปรีนะคะ นี่ก็คือสัตว์ประจำชาตินะคะ ของประเทศกัมพูชา
Cikgu Cik ก็จะมาสรุปจากที่ Cikgu Kak Wani กับ Cikgu Kak Yah สอนไปเมื่อกี้นะคะ ประเทศอาเซียนมีทั้งหมด 10 ประเทศนะคะ ก็จะมี 1 ประเทศไทยนะคะ แล้วก็พม่า เวียดนามนะคะ แล้วก็บรูไน มาเลเซีย สิงคโปร์ แล้วก็ลาวนะคะ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์สุดท้ายกัมพูชานะคะ
สัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีการศึกษา 2564 แล้วนะคะ ตลอดทั้งปีนี้เด็กๆก็เรียนอยู่แต่ที่บ้านใช่ไหมคะ ยังไม่มีใครมาเรียนที่โรงเรียนเลยใช่ไหมคะ เจกูก็หวังว่าปีการศึกษาหน้าเด็กก็จะขึ้นอนุบาล 2 แล้วนะคะ เจกูหวังว่าเด็กๆก็จะได้มาเรียนที่โรงเรียนนะคะ
ประเทศอาเซียน
สำหรับเจกูสายชั้นอนุบาล1นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดเจกูก็ขอมาอัพมาณที่นี้ด้วยนะคะ หวังว่าเราจะได้เจอกันตอนเปิดเทอม ชั้นอนุบาล2นะคะ แล้วเจอกันนะคะวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบาย